สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองกันอีกแล้วนะครับ ถ้าใครกำลังมองหารถ crossover compact นะครับสักคันหนึ่งครับที่เป็นรถยุโรปนะฮะ และอยากจะลองใช้เป็นคันแรกนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยครับ Mercedes-Benz GLA 200 Urban Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2015 นะครับผม mileage อยู่ที่ 80,000 กว่ากิโลนะครับผมรถออก Mercedes-Benz Thailand นะครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็นรถปี 2015 นะครับผมราคาตอนนั้นออกป้ายแดงอยู่ที่ประมาณสัก 2,90,000 บาทนะฮะหรือ 2,50,000 บาทนี่แหละนะฮะแต่วันนี้นะครับถ้าใครกำลังมองหารถยุโรปคันแรกที่เป็นรถ crossover เนี่ยร้านคุณพ้งนะครับเคาะราคาขายอยู่ที่ 1,150,000 บาท นะฮะราคานี้ต้องบอกได้เลยนะครับถ้าเทียบกับรถ crossover ในตลาดนะครับที่เป็นรถ ฝั่งทางญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะมองเห็นเป็น Honda HR-V Toyota Cross Toyota CHR นะครับหรือแม้จะเป็นในส่วนของ Mazda CX-30 นะฮะซึ่งราคาเจ้า GLA คันนี้มีราคาที่ใกล้เคียงกับรถที่ผมกล่าวมาทั้งหมดขั้นต้นนะครับผมแต่ อย่าลืมว่านี่คือแบรนด์ Mercedes-Benz นะรายละเอียดของรถตัวรถคันนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูทีละส่วนเลยนะฮะ เริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะนิดนึงนะฮะชุดไฟนะครับเป็นไฟแบบ Bi-Xenon บวก LED นะครับ ไฟ Daytime Running Light เนี่ยจะเป็นแบบ LED ส่วนไฟตัวหลักเนี่ยจะเป็นระบบไฟแบบ Bi-Xenon นะครับผมหน้าตายังดูสวยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับผมดีไซน์ทางด้านหน้านะครับผม Mercedes-Benz นะครับชัดเจนนะครับโลโก้ดาว3แฉกนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรงด้านบนนะฮะชุดฝากระโปรงหรือหน้ากระจังนะฮะเด่นสง่านะครับขับไปที่ไหนนี่หรูหราแน่นอนนะฮะด้านหน้านะครับดีไซน์โดยรวมนะครับเป็นดีไซน์ของ GLA 200 part ชุดแต่งของ Urban นะครับผมมีการเดินเส้นสายของคิ้วโครเมียมนะครับผมเป็น layer เป็นชั้นๆนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยดูหรูหรานะครับผมชุดล้อแม็กนะครับเป็นชุดล้อแม็กแบบ 8 ก้านนะครับผมรัดด้วยยางนะครับ run flat นะ Pirelli นะครับผมขนาดไซส์ยาง 235 50 R18 นะครับถึงแม้จะเป็นยางขอบ 18 นิ้วนะแต่แก้มยางเนี่ยมีความหนาถึง 50 นะครับผมเรียกได้ว่านุ่มนวลแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีความแข็งกระด้างนะฮะกระจกมองข้างก็มีแบบไฟเลี้ยวนะครับ2ชั้นนะฮะสวยงามหรูหรานะฮะมาต่อกันที่ดีไซน์ทางด้านข้างของตัวรถนะครับผมแนวหลังคานะครับมาพร้อมกับ rack หลังคานะครับสีบรอนซ์เงินนะฮะซึ่งทำให้ตัวรถเนี่ยดูมี layer ของมิติมากขึ้นนะท้ายของตัวรถนะครับแน่นอนรถระดับ Mercedes-Benz นะครับชุดไฟเนี่ยเป็น LED ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังนะครับเป็น LED ทั้งหมดเลยชุดฝากระโปรงท้ายนะครับผม สวยงามนะครับไล่มาตั้งแต่ด้านบนก่อนเลยนะครับสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับผม Slope ลงมาเรื่อยๆนะฮะโอ้ยหรูหราเลยดาว 3 แฉกนะฮะ Mercedes-Benz นะครับผม GLA 200 คาดด้วยเส้นคิ้วโครเมียมนะครับ ทั้งด้านบนตัวนี้และ ที่กันริ้วรอยทั้งด้าน ชุดฝากระโปรงท้ายนะครับ ชุดกันชนท้ายมาพร้อมกับช่องท่อ 2 ช่องนะครับ แต่ออกช่องเดียวนะ ออกช่องขวาช่องเดียวนะครับผมหรูหรานะฮะไม่ใช่เป็นท่อแบบกลมๆเปลือยๆนะฮะเปิดมาดูฝาท้ายกันนิดนึง ฝาท้ายไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะ แต่ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าฝาท้ายชุดนี้ผมบอกได้เลยว่ามีน้ำหนักที่เบามาก พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีค่อนข้างให้เยอะ ชุดด้านท้ายของตัว ด้านท้ายรถไม่มียางอะไหล่นะ เพราะยางเป็นรันแฟลตให้หมดแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดู นี่พับให้ดูเลย พับแบบ 60-40 นะฮะ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเต็มพิกัดจริงๆ พับแบบเรียบ fully flat เลยนะฮะ เรียกได้ว่า เก็บของได้ง่ายสะดวกเยอะนะฮะอเนกประสงค์จริงๆนะฮะสำหรับ Mercedes-Benz GLA 200 คันนี้ มันมีพื้นที่เก็บสัมภาระถึง 420 ลิตรนะ โดยที่ยังไม่พับเบาะ พอผมพับเบาะไปแล้วเนี่ยแบบ fully flat เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันขยายความจุได้ถึง 1,300 ลิตรเลย เรียกได้ว่า 1,300 ลิตรเนี่ยคุณเก็บจักรยานทั้งคันก็ยังเก็บได้เลยนะ สุดยอดจริงๆนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดฝาท้ายให้ดู นะครับ ชุดฝาท้ายเนี่ยแบบที่ผมบอกไป ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้ระบบไฟฟ้ามานะ แต่ผมสามารถปิดได้ด้วยนิ้วเดียวนะครับ มันน้ำหนักเบาจริงๆนะครับ เนี่ย ปิดง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านนะฮะไม่ต้องกังวลใจนะครับ ถึงแม้จะไม่มีระบบไฟฟ้ามาให้นะครับ ชุดฝาท้ายชุดนี้มีน้ำหนักเบา และปิดได้ง่ายดายจริง ๆ ครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้แล้วนะครับ เริ่มจากที่ชุดพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ แม้ว่าจะเป็นรถปี 2015 ตัวเริ่มต้นนะ แต่ Multifunction มีมาให้ครบ แป้นเกียร์ Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะครับ คันเกียร์เป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz นะครับ อยู่ที่ ก้านทางขวามือนะฮะ ส่วนฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะ มีระบบควบคุมความเร็วนะฮะ Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดเบาะนะครับเป็นชุดเบาะแบบผ้าผสมหนังนะฮะ เนื้อสัมผัสดีใช้ได้โอเค ไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับผม ชุดเบาะฝั่งคนขับเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับ พร้อม Memory Seat ให้ 3 ตำแหน่งนะ แล้วก็ตัวมีตัวของระบบเจ้า Lumbar Support นะ ช่วยดันหลังนะฮะเวลาขับขี่ทางไกลเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ชุดหน้าจอเป็นชุดหน้าจอแบบอนาล็อกทั่วไปนะครับ ผสมดิจิตอลตรงกลางนิดหน่อยนะ TFT ชุดหน้าจอมัลติมีเดียนะครับ เป็นระบบMercedes-Benz 20 ชุดแอร์โอเค มาตรฐาน 3 ช่อง ชุดวิทยุมาตรฐานทั่วไป แต่ก็ยังเป็นตัวระบบเก่าอยู่ สามารถใส่ช่องเล่น CD ได้ด้วยนะตัวนี้ ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ จะอยู่ตรงนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ตรงแป้นตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเจ้าตัว GLA 200 เนี่ยจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ มีโหมดสปอร์ต โหมด Eco และโหมด manual นะ แล้วก็มีระบบ Eco Mode มาให้เรียบร้อยแล้ว ชุดแผงแอร์ก็ใช้งานง่ายไม่มีอะไรนะครับ มีที่วางแก้วให้ 2 ชุดนะครับ มีที่วางของให้นิดหน่อยนะครับผม โดยภาพรวมภายในของเจ้ารถคันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่า มีความใหม่มาก แทบจะไม่เห็นริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นนะ ลูกค้าเก่าเนี่ยใช้รักษาจริงๆนะครับผม พอเรามานั่งแล้วเนี่ย ดูเหมือนข้างนอกจะเล็กนะฮะ แต่ผมมานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วเนี่ย ต้องบอกได้เลยนะครับ ทัศนวิสัยดีเพราะรถเนี่ยมันเป็นรถค่อนข้างมีความสูงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ตัวไซส์เบาะเนี่ยนะฮะหรือชุดเบาะคู่หน้าเนี่ยที่มีอารมณ์คล้ายๆเบาะ bucket seat เนี่ย นั่งแล้วสบายนะครับ ส่วนในเรื่องระบบ safety ของตัวรถนะครับ ก็บอกได้เลยว่า Mercedes-Benz ก็คือ Mercedes-Benz นะครับผม ระบบ ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลเนี่ยมีมาให้ครบนะครับ และคันนี้ก็ใส่แอร์แบ็กมาแบบเต็มๆ 9 ใบเลยนะ เรียกได้ว่ารถไซส์เล็กๆ อย่างนี้นะครับ แต่มาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย Mercedes-Benz เนี่ย ให้มาแบบเต็มๆเลยนะ 9 ใบนี่คือใบที่ 9 นี่คือที่หัวเข่านะ มีมาให้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่า ยังไงก็อุ่นใจเมื่อขับรถ Mercedes-Benz แน่นอนครับ ดูข้างหน้าเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังนิดนึงว่ารถไซส์เล็กๆ crossover compact อย่างนี้นั่งข้างหลังจริงนั่งได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย มาครับ ตอนนี้ผมมานั่งห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้แล้วนะฮะ นั่งได้สบายแน่นอนนะฮะ ผมฟันธงได้เลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้สูงประเภทแบบ 185 บวกนะฮะ ผมสูง 175 เซนนะฮะ พื้นที่ขานะฮะยืดขาได้ในระดับหนึ่งนะ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ headroom เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหลือแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่มีแนวค่อนข้างสูงนะครับผม ตัววัสดุที่ใช้ทำเบาะแถวที่ 2 เหมือนข้างหน้าทุกประการนะครับ ผ้าผสมหนังนะครับ มาพร้อมระบบ ISOFIX 2ตำแหน่ง คันนี้ไม่มีแอร์หลังให้นะ ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่ถึงกับจำเป็นหรอก เพราะว่าต้องยอมรับว่ารถเนี่ยไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมาก แอร์ข้างหน้าเนี่ย5รูเนี่ยถือว่าเพียงพอ กระจก ของผู้โดยสารตอนหลังนี่ให้เป็นแบบ auto ทั้ง 4 บานนะ ก็สมกับเป็นรถยุโรปนั่นแหละนะฮะ เป็น option พื้นฐานแหละผมว่านะ แล้วก็มีไฟชุดไฟส่องอ่านหนังสือให้นะฮะ ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าใหม่มากนะครับ แทบจะไม่มีคนเคยนั่งเลยด้วยซ้ำเมืองเนี่ยผมว่านะ ดูแต่ปีกเบาะเนี่ยไม่มียุบไม่มีย้วย ไม่มียวบเลยนะฮะ เรียกได้ว่าใหม่จริงๆนะฮะ ครับผมมาถึงเรื่องของขุมพลังของเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่า ข้อดีข้อแรกเลย เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะฮะไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องมากสักเท่าไหร่นะฮะมันเลยไม่ค่อยมีปัญหาที่จุกจิกกวนใจสักเท่าไหร่นะฮะเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับขนาด 1,600 ซีซีนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 156 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์ Dual Clutch DCT 7 Speed เครื่อง 1,600 ซีซีบล็อกเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย 8.8 วินาทีนะฮะ max speed อยู่ที่ 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าใครคิดว่ามันแรงไม่พอเนี่ย เจอตัวเลขอย่างนี้เข้าไปเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่า เหลือเฟือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรง torque ไม่ว่าจะเป็นชุดเกียร์ Dual Clutch ไม่ว่าจะเป็น top speed ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามั่นใจได้แน่นอน อัตราการกินน้ำมันนี่เนี่ยว้าวมากนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 15-17 โลลิตร ครับเรามาสรุปส่งท้ายเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 Urban คันนี้นะครับใครกำลังมองหารถคันแรกที่มีความอเนกประสงค์นะฮะ ไม่มีความจุกจิกสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ได้รถตัวถังสวยแน่นอนนะครับได้รถที่มีเครื่องยนต์มีเกียร์ที่ดีแน่นอนนะครับผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับเน้นย้ำค่าตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับค่าตัวรถคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,150,000 บาท ลูกค้ามีเครดิตนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% 4 ปีและ 5 ปีอยู่ที่ 2.99% ซื้อเงินสดไม่เสียแวตเพิ่ม 7% นะครับเพราะว่าของเราเป็นรถบ้านแท้ทุกคันนะครับไม่ใช่รถลานประมูลนะฮะ สำหรับใครนะครับที่กำลังอยากจะลองเล่นรถยุโรปคันแรกนะครับแล้วก็ไม่ต้องการที่ความเสี่ยงในการซ่อมเยอะนะฮะผมแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับผมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับขอความกรุณาขอความเมตตาช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรถดีๆนะของร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ